สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูพระสมเด็จของพ่อผมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีไหนนะครับ แต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนมีเม็ดสีๆนะครับ อยู่ข้างในเนื้อผงนะครับ แล้วก็ ตรงวัสดุนี่ก็น่าจะผุมามากแล้วนะครับ ก็มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็เขียนว่าคุ้มภัยนะครับ แล้วก็เขียนว่ารัฐธรรมนูญสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ของสมเด็จโตนะครับผม นี่ก็เก่ามากแล้วนะครับ ก็จะมีแตกหักไปบ้างนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครรู้ว่าเป็นของปีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ